สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผมวันนี้ผมอยู่ที่ ตลาดนัดคลองถมนะครับอำเภอไทยเจริญนะครับ จังหวัดยโสนะครับ ครับเป็นตลาดนัดคลองถมนะครับ ทุกวันศุกร์นะครับ ตอนเย็น วันศุกร์ยามแลงนะครับพี่น้อง มีสินค้ามากมายครับ มีสินค้าหลายครับพี่น้อง มีเสื้อผ้าอู้เสื้อผ้าหลายพี่น้อง สินค้ามากมายครับ มีทั้ง มือหนึ่งมือสองนะครับ
ไปไปเอาไปแง่มันก่อนแง่มัน
อันนี้มีโซนโซนกับข้าวครับ
ไม่มันดำอยู่เลยยามาขายได้ปะนา
ไข่มดแดง ใส่ละแม่แม่เพิ่นไปนั่งขาย อ่าอันนั้น
หวกไข่มดแดงแล้วค่ะ
แม่นั่งอยู่ไสเนาะ มันแก้ว อื้อหือกับข้าวหลายพี่น้อง กับข้าวมีผักนะครับ นั่นคือผักสวนครัวนะครับ ตลาดแลง ตลาด นัดคลองถม ตลาดคลองถมครับอ่าทุกวันศุกร์ นะครับที่ อ่าสนาม หน้าโรงพักนะครับอำเภอไทยเจริญหรือว่าศูนย์ราชการ อำเภอไทยเจริญครับ โอเค ศูนย์ราชการอำเภอไทยเจริญ ก็ไม่กินหลาย อืม คนก็หลายคนหลายครับพี่น้อง ของกินเยอะนะครับ อาหารการกินเยอะแยะเลย นี่ นี่ไปขายปะ <laughs> แต่เอาแบบขางมา
ร้อยหนึ่งจ้า
นี่โซนกับข้าวครับ โซนกับข้าวโซนอาหารนะครับ อืมคนหลาย โซนนี้
ห่างหรือไม่ ตัวอ้ายจะหมายเอา สุขแสนแม้นได้เคียงคู่เจ้า ขอบคุณแม่ครับขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงครอบครัวเด้อ
หอยหวานพี่น้อง มีหอยหวานด้วยครับ
ผมหักสาวเฒ่า บ่ได้เจ้าคงอกแตกตาย กราบขอบพระคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับที่มอบให้ลูกหลานมารับมานะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครอบครัวเด้อครับให้ร่ำร่ำรวยยิ่งขึ้นไปขอให้ได้เงินกลับไปคนละร้อยเท่าพันเท่าพันทวีเด้อครับ
เดี๋ยวพาไปไทยหมอลำครับ ฮะสวัสดีครับ <laughs>
ด้วยน้องไอโดนั่นน่ะ แฝดครับเกียดวงนั่นนะ มันโป้งนั่นยังติดกันนั่นมันโป้งนี่แล้ว หัวกับท่านน่ะเนาะเราไปอยู่แต่แต่พ่อก็โดนเดี๋ยวพ่อสอ แล้วคู่กันก็ซุ่มอย่าไล่ซุ่ม